อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีครับ ผมเด็กชายเตชินชุมทอง เป็นผู้รายงานภาษาไทยครับ
Good morning, everyone. My name is Guru and I'm an English reporter.
صباح الخير، أنا فاديل كتيمة أحكي لكم حول مدرستي باللغة العربية.
Selamat pagi, saya ni Abdul Wahab Semah.
เดี๋ยวครับ มีอีกหลายคนครับ ผมชื่อเด็กชายนาฟิศวันนี้จะมาเล่าประวัติของโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาคารครับ
วันนี้พวกเราจะมาแนะนำโรงเรียนผ่านจุดเน้น ห้า ข้อ เด็กดี มีทักษะ กล้าคิด สภาพแวดล้อมเอื้อหนุน อบอุ่นปลอดภัย ไปดูกันเลยครับ
Let's go!
هيا بنا.
Jom.
The first, we start with being a good student. There are certain habits which I follow in my daily routine, and I would like to show you uh, how do I start my day in this video.
พวกเรามาถึงโรงเรียน เราสลามคุณครู อ่านอัซการ์ยามเช้า อ่านอัซการ์ยามเย็น ดุอาต่างๆ ในระหว่างวันพวกเราก็ไม่ลืม เวลาเรียนพวกเราตั้งใจเรียน เวลาเล่นพวกเราก็ตั้งใจเล่นครับ คุณครูสอนพวกเราให้รู้จักหน้าที่และเป็นเด็กดี พวกเราช่วยเหลือและมีน้ำใจต่อกัน เพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกัน เรารักเพื่อน รักคุณครู รักพ่อแม่ และเรารักกัน รักทุกคนเพื่ออัลลอฮ์
Seterusnya adalah kemahiran. Bagaimana sekolah kita mementingkan kemahiran dalam sekolah?
ทางโรงเรียนของเราได้มีการส่งเสริมทักษะสำคัญสำหรับการใช้ชีวิตหลายประการ ซึ่งมีการจัดทั้งในรายวิชา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและกิจกรรมเสริมหลักสูตรดังนี้ หนึ่ง ด้านกีฬาได้แก่ ว่ายน้ำ ยิงธนู เทควันโด และปันจักสีลัต สอง ด้านไอที ได้แก่ รายวิชาวิทยาการคำนวณ การใช้อุปกรณ์และเครื่องมือไอทีต่าง เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ ด้านภาษาได้แก่ ภาษาอังกฤษ อาหรับ มลายู และการใช้ชีวิตแบบวิถีอิสลาม สี่ ด้านภาวะผู้นำและทักษะชีวิต ได้แก่ การสร้างภาวะผู้นำ ความซื่อสัตย์ ในวิชาลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมทักษะชีวิตผ่านชมรมอาทิส ชมรมไลฟ์สกิล ชมรมคุกกิ้ง เพื่อส่งเสริมทักษะให้กับนักเรียน สามารถนำกลับไปพัฒนาตนเองทั้งที่บ้าน ที่โรงเรียน และในสังคมต่อไป
มาดูกันซิว่าโรงเรียนส่งเสริมให้เรากล้าคิดและคิดสร้างสรรค์ได้อย่างไร
During the different activities of learning environment, our focus is to develop creative thinking in our Student.
กรรมการเรียนการสอนที่คุณครูเน้นให้นักเรียนได้คิดและแก้ปัญหาด้วยตัวเอง การเรียนรู้ผ่านเรื่องราวใกล้ตัว เรียนรู้จากประสบการณ์ในชีวิตประจำวัน วิชาคณิตศาสตร์ส่งเสริมการคิดและกล้าแสดงออก ด้วยวิธีการสอนแบบเปิด Open Approach วิชาวิทยาศาสตร์ คุณครูจะพาพวกเราไปสำรวจและสังเกตธรรมชาติรอบๆตัว และเน้นให้พวกเราได้ปฏิบัติการทดลองทางวิทยาศาสตร์ และวิชาวิทยาการคำนวณ พวกเราได้ฝึกทักษะการคิด การแก้ปัญหา ผ่านการเขียนคำสั่งโปรแกรม coding
สภาพแวดล้อมของโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาคารทำให้เด็กๆอย่างพวกเราสนุกกับการเรียนและการมาโรงเรียนทุกๆวัน
The learning environment in our school is so much close to the nature. As classroom atmosphere is very clean, it encourages me and makes me passionate to go to the school. I would like to show this video uh, of our classroom environment.
โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาคาร มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง อากาศที่บริสุทธิ์ไม่มีมลพิษใดๆ ช่วยเพิ่มสมาธิและความจำ สอง ปราศจากมลพิษทางเสียงของรถยนต์ เครื่องจักรทำให้สมองไม่ตึงเครียดและอ่อนล้า สาม พื้นที่ที่กว้างขวางมากพอ ให้เราสำรวจเรียนรู้ได้สัมผัสใกล้ชิดธรรมชาติ และเป็นพื้นที่ที่ได้ออกกำลังกายอย่างหลากหลายครับ ทั้งหมดนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองและและการเจริญเติบโตทางด้านร่างกาย และความมั่นคงทางอารมณ์ของเด็กๆอย่างพวกเราครับ
คุณครูโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาคารเป็นอุมมีเป็นอามีคนที่สอง
Mudarrisu wal mudarrisatu fi madrasah Hatyaiwittayakarn yu'tabarani aban saniyan wa umman saniyatan lana. Turiduna an ta'lamus sababa allati ja'alana naqulu zalik. Ta'alau ma'ana linata'arrafa ala zalikal sabab.
ครูดูแลและเอาใจใส่พวกเราประดุจเหมือนลูกรักครูให้ผมสนุกมีอิสระ แต่ต้องไม่ทำให้ใครเดือดร้อนภายใต้ข้อตกลง ผมรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่สังคมนี้ ผมมีความสุขและรู้สึกอบอุ่น เมื่อผมกอดครู และครูกอดผม ผมมั่นใจว่าทุกๆความอ่อนโยนที่ครูมีให้ผม ผมพร้อมถ่ายทอดให้คนอื่นเช่นกัน โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาคารแผนกอนุบาลและประถม เปิดรับนักเรียนตั้งแต่ระดับบริบาล ระดับอนุบาล และระดับประถมศึกษา โดยในระดับประถมนั้นมีสองแผนการเรียนที่น่าสนใจให้เลือก ได้แก่ Smart English Program หรือ เอส อี พี ที่จะทำให้ทุกคนสามารถพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษได้ดีขึ้น และแผนการเรียนทั่วไป ไอ เอส Square Primary Program ไอ เอส พี พี ที่เด็กๆทุกคนจะได้เรียนรู้อย่างมีความสุขและต่อยอดในระดับต่อไป
มองดูเธอดู